สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ ทุกคนคะวันนี้เรากลับมาพบกัน แล้วก็มาชมกับรถยนต์สวยๆก่อนส่งมอบนะคะสำหรับคันนี้ที่มะนาวนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคะ เป็นรถยนต์ Honda HRV eHEV รุ่น RS สีเทาเมทิเออร์ลอยนะคะ ราคาจำหน่ายของคันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ สำหรับราคานี้นะคะจะไม่มีค่าสีบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็คือคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าในวันจันทร์นี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้ามะนาวทำงานที่ประเทศลาวนะคะ แล้วก็มีบริษัทแม่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ได้เดินทางมาทำสัญญาที่โชว์รูมนะคะ เมื่อเดือนธันวาเนาะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำงานที่ต่างประเทศ แต่มีบริษัทแม่ที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถยนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นเช็คความเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เริ่มจากด้านหน้าของรถยนต์เลยสำหรับบริเวณด้านหน้าของ RS นะคะ รุ่น RS เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มะนาวมีการเปิดไฟหน้ารถนะคะ เป็นการตรวจเช็คให้ลูกค้าไปในตัวเลยนะคะ ด้านหน้ารถยนต์นะคะ ก็ไม่ได้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเดิมๆจากโรงงานก็มีชุดตกแต่งกันชนด้านหน้ามาให้แล้วนะคะ ถัดมา สำหรับฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ สาม บานหน้าแรกนะคะ ก็คือติดความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ คู่หลังแล้วก็บานหลังค่ะ ติดความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฟิล์มคันนี้ที่ติดตั้งให้นะคะ ก็จะเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกฟิกคูลนะคะ รับประกันให้ทั้งหมด เจ็ด ปี ก็ถ้าฟิล์มนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นฟองอากาศเนาะ หรือมีรอยขีดข่วนนะคะ ก็สามารถกลับมาเคลมได้ฟรี คันนี้นะคะไม่ได้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดนะ คันนี้ไม่ติดคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านข้างนะคะ คันนี้มะนาวติดเป็นชุดตกแต่งประตูด้านข้างให้ลูกค้านะคะ ก็เป็นของแท้โมดูโลเลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โมดูโลติดอยู่ ชุดตกแต่งประตูด้านข้างติดไปกับประตูนะคะ ติดไปกับประตูแบบนี้จะไม่ใช่ชุดสเกิร์ตนะคะ ถัดมาสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของรถยนต์ ก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะคะ ฝากระโปรงรถด้านท้ายของรุ่น RS ค่ะ เป็นไฟฟ้า สามารถกดเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เท้าเราเนี่ยเตะที่ สัญลักษณ์รูปตัว H ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการของแถมอื่นๆค่ะ ที่มะนาวแถมให้ลูกค้า แล้วก็จะมีซองนะคะ ใส่ ใส่แผ่นกั้นนะคะ ตรงนี้ใส่แผ่นกั้นที่บริเวณหลังคาของรถยนต์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายสัมภาระ แล้วก็สำหรับรถที่เป็น eHEV นะคะ ก็จะมีชุดปะยางอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นี่เอง ถ้าเราจะปิดนะคะ จะกดปิดแบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ ไปค่ะ ถัดมาเดี๋ยวมะนาวพาดูภายในรถยนต์ คันนี้ก็ปูพรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะมีติดตั้งเป็นคิ้วบันได แบบสแตนเลสของแท้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย แป้นวางเท้ามีมาจากโรงงานแล้วนะคะสำหรับรุ่น อาร์ เอส รุ่น อาร์ เอส นะคะ เบาะนั่งจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง พวงมาลัยนะคะก็หุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความเป็นดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะที่มีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ของ Modulo ของแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยสำหรับนาฬิกานะคะมะนาวตั้งค่าให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน รุ่น อาร์ เอส นะคะ ก็จะมี Wireless Charger มาให้ ก็สำหรับคันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Honda HRV นะคะ ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะ อยากได้รุ่นไหนสีอะไรนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ แคมเปญแน่นมากนะคะ จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นของแถมส่วนลดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถยนต์ Honda แอดไลน์เซลล์มะนาวมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ